สวัสดีครับ ผมลีสลัมโพสนะครับ สำหรับในวิดีโอนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำฟีเจอร์ตัวใหม่ล่าสุดนะครับสำหรับลูกค้าสลัมโพสโดยเฉพาะนะครับ ซึ่งเป็นฟีเจอร์ที่ถูกพัฒนามาเพื่อ อำนวยความสะดวกให้กับร้านค้านะครับ ในกรณีที่ว่าลูกค้าเนี่ย ถือของมาละถือของมาแล้วก็สแกนขายไปนะครับ ทีนี้มันมีสินค้าบางตัวที่ว่าเราสแกนแล้วไม่พบสินค้านะครับหรือไม่เจออะไรก็ว่าไปนะครับ ทีนี้กรณีนี้มันก็เกิดขึ้นได้ ในกรณีที่ว่าเราอาจจะ คีย์สินค้าไม่ครบนะครับ สินค้าเราคีย์ตกไปนะครับ หรือไม่ก็เป็นสินค้าใหม่ที่เรามาตั้งแล้วเรายังไม่ได้คีย์เข้าระบบ ลูกค้าหยิบมาละนะครับ หรือไม่ก็เป็นร้านค้าใหม่นะครับร้านค้าใหม่ที่แบบยังคีย์สินค้าไม่ครบ แต่ว่าโอเคทดลองขายแล้วอะไรประมาณนี้นะครับ ทีนี้ ฟีเจอร์ตัวนี้นะครับก็ถูกพัฒนามาเพื่อ ช่วยอำนวยความสะดวกในการที่เราเนี่ย สามารถที่จะเพิ่มสินค้าเนี่ย ได้ณตอนขายได้เลยนะครับ ใช้เวลาแป๊บเดียวนะครับ โอเคนะครับ เรามาดูกันครับผม โอเคสมมติว่าโอเคหน้าขายนะครับหน้าขาย อ่ะเราก็ <coughs> สแกนสินค้าปกตินะครับยิงสินค้าบาร์โค้ดนะฮะปุ๊บ โอเคนะครับหรือไม่ก็จะเป็นการค้นหาก็ได้นะค้นหาว่า โอเค นะครับทีนี้โอเคสมมติว่าโอเคมันมีสินค้าตัวหนึ่งที่เราเอามาสแกนนะครับแล้วก็สแกนปุ๊บ โอเคอ่ะมันแจ้งว่า ไม่มีสินค้าในระบบนะครับ แล้วก็ปิดหน้าต่างครับมันก็บอกโอเคต้องการเพิ่มหรือไม่นะครับแล้วก็กดใช่นะครับโอเคครับผมมันก็จะขึ้นหน้าต่างนี้มาให้เรานะครับ ซึ่งเป็นหน้าต่างที่ ก็ เป็นการใส่ข้อมูลสินค้าที่กระทัดรัดที่น้อยที่สุดนะครับมินิมอลนะครับ คือแต่ครบนะครับ ครบถ้วนสมบูรณ์นะฮะโอเคก็จะมี มันก็จะ เลือกกลุ่มแล้วก็เพศก่อนหน้านี้ให้เรานะครับ แล้วก็บาร์โค้ดที่เรายิงก็จะขึ้นมาให้เลยนะครับ เราแค่ คีย์สินค้าครับใส่ชื่อสินค้านะครับว่าทิชชู่เซล็อก เซล็อกนะครับเซล็อก โอเคเซล็อกแล้วกันครับเซล็อก แล้วก็เราก็ enter นะครับ แล้วก็มันก็จะให้เราเลือก เป็นหน่วยนะครับ ก็เป็นแพ็คนะครับ เป็นแพ็คแล้วก็ยี่ห้อเซล็อกไม่รู้มีหรือเปล่า เซล็อกโอเคครับผมแล้วก็ราคาเนี่ยสมมุติว่าโอเคทุน 15 บาทเราขาย 20 นะครับ ทีนี้ตรงนี้นะครับจำนวนคลังนะครับปกติแล้วเนี่ย เวลาเราจะเอาสินค้าลงสต็อกเราก็ต้องไปรับสินค้าแล้วก็ลงสต็อกใช่ไหมครับแต่ว่าหน้านี้นะครับคือ รวมให้หมดเลยนะครับก็คือเราสามารถใส่ <coughs> จำนวนสินค้าคงคลังได้เลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวระบบเนี่ยมันจะไปใส่เป็นสต็อกให้เองนะครับตัวนี้สมมติว่าเราใส่เราไปรับมาแล้ว มี 10 หรือไม่ก็ณตอนนั้นเราไม่รู้เท่าไหร่เราก็อาจจะใส่ 1 ก็ได้นะครับ เราค่อยใส่เพิ่มทีหลังก็ได้นะครับ หรือไม่ลูกค้าหยิบมาสัก3ชิ้นแล้วก็ใส่ 3 อย่างนี้นะครับ หรือถ้าเรารู้ว่า มันมี 10 อย่างเงี้ยเราก็ใส่ 10 ก็ได้นะครับ ตัวนี้ ก็ enter ครับปึ๊บ โอเคครับผม ทีนี้ครับรายการเซล็อกมันจะขึ้นมาตรงนี้นะครับขึ้นมา ครับเห็นไหมครับว่าเราเสียเวลาน้อยมากนะครับประมาณ ไม่ถึงนาทีนะครับเราก็สามารถที่จะเพิ่มสินค้าได้เลยนะครับทำให้คือมันเสียเวลาน้อยมากนะครับเราสามารถทำให้การขายเราเนี่ยเดินต่อได้แบบไม่สะดุดนะครับผมโอเค ทีนี้แล้วก็ขายแล้วก็ปิดการขายปกตินะครับตัวนี้ก็ได้เลยนะครับตัวนี้ โอเคครับผม ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กันนะครับผมสำหรับลูกค้าสลามโพสนะครับสำหรับในวิดีโอนี้ครับก็หวังว่าจะ เป็นที่ ถูกอกถูกใจแล้วก็เป็นประโยชน์นะครับผมก็ขอลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ
Wave Beats Music.